จนฮุนเซนเกิดประสาทหลอนขึ้นมานะฮะกลัวตกอำนาจก็ต้องมีการสั่งฐานมาอารักขาถึงสองกองพันในรอบบ้านในระบบที่เรียกว่าองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนเขมรเสริมกำลังที่เกาะกงและประกาศกฎอัยการศึกกองทัพบกไทยเราควรจะเตรียมพร้อมรับสถานการณ์การรบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเราจะมามองอีกสิ่งหนึ่งครับที่สิ่งที่เรียกว่าการสื่อสารเราอยากจะบอกว่าการสื่อสารระหว่างกองทัพไทยรัฐบาลไทยกับประชาชนไทยเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้ผลพูดไม่หมดพูดช้าพูดไม่ดีมีหลายหลายอย่างที่ผมรู้สึกว่าคนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับประชาสัมพันธ์สื่อสารกับประชาชนไทยเนี่ยทำงานน้อยเกินไปพม่าเนี่ยเป็นสิ่งอะไรที่พยายามจะพลิกจากขาวเป็นดำแต่มันยากมากและมันแทบเป็นไปไม่ได้แต่โดนัลด์ทรัมป์สหรัฐอเมริกาก็พยายามทำการทำแบบนี้คือการถอยหลังครั้งยิ่งใหญ่ตอนนี้รัฐบาลสหรัฐเริ่มเข้าไปเจรจาและคบหากับรัฐบาลพม่าเป็นสัญญาณบอกชัดเจนว่าสหรัฐกำลังจะปรับเปลี่ยนนโยบายนะครับ ดีบีซัวเถาสวัสดีครับ วันนี้ขึ้นต้นด้วยหมากดำหมากขาว ก็แปลว่ามี การแข่งขันแย่งชิงกันในเขตที่เรียกว่าเอเชียอาคเนย์ถ้าจะให้พูดภาษาที่มันเป็นภาษาทางการก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีประเทศที่แข่งขันกันระหว่างจีนสหรัฐ ก็คือพม่า ลาวเวียดนามกัมพูชาและไทย เป็นโจทย์ที่เราต้องมาคุยกันวันนี้แหละครับว่าทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าการแข่งขันจีนสหรัฐเนี่ย มันโฟกัสไปที่กัมพูชาก่อนนะครับการเทียบท่าเรือรบของสหรัฐในกัมพูชาที่ฐานทัพเรือเรียมเนี่ยเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นโดยพีท เฮกเซธนะฮะที่เขามาเยือนกัมพูชา ในเดือนสิงหาเนี่ยคิดว่าจะมีขั้นตอนมาจากอะไรนะฮะเรามองอดีตนิดหนึ่งนะฮะว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ยพลโทรัชดาราโลนะฮะ ปลัดกระทรวงกลาโหมได้ประชุมความมั่นคงที่แชงกรีลาไดอะล็อกกับนายจอห์นโนรักษาการผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา ก็ได้พูดถึงเรื่องประเด็นความมั่นคงในภูมิภาคและทวิภาคีทางด้านทหารจะมีเรือรบ สหรัฐไปเยือนฐานทัพเรือเรียมแล้วก็มีแอนดรูไบเออร์รองผู้ช่วยผู้อำนวยการ รัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐก็ไปเดินทางมาเยือนกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเพื่อพบปะผู้บัญชาการกองทัพและกระทรวงกลาโหมกัมพูชารวมทั้งแผนการเยือนของรัฐมนตรีกลาโหมที่พีท เฮกเซธในเดือนนี้สิงหาคมเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะฮะการถ่วงดุลระหว่างจีนสหรัฐในกัมพูชานี่เป็นเรื่องที่เราต้องมาวิเคราะห์กันว่าจีนมีอิทธิพลในเมืองกัมพูชาเนี่ยนานมากแล้วหลายสิบปีแล้ว นะฮะในเวียดนามก็มีในเมียนมาก็มีนะฮะ ความลึกของอิทธิพลไม่เท่ากันนะฮะในลาวก็มีล่าสุดในการเยือนกัมพูชาของรัฐมนตรีกลาโหมหรือผู้บัญชากองกำลังอินโดแปซิฟิกเนี่ยจะสะท้อนให้เราเห็นถึงความเคลื่อนไหวทางนโยบายทั้งสำคัญของอเมริกาในเรื่องกัมพูชานะครับจีนต้องมีการตอบโต้ในหลายรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงนะฮะโดยเฉพาะอิทธิพลที่เคยมีในกัมพูชาจะลดน้อยถอยลง กัมพูชาพยายามจะฟื้นฟูสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกานะฮะจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่น่าจะคบกับกัมพูชาได้เพราะเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมประชาธิปไตยในกัมพูชานี่มันด้อยมากเลยในการที่ฮุนเซนได้มีการยุบพรรคฝ่ายค้านหรือไล่พรรคฝ่ายค้านออกจากตำแหน่งหรือการที่มีการต่อต้านระบบประชาธิปไตย หรือการเลือกตั้งในกัมพูชาจะทำให้สหรัฐอเมริกาถอยห่างจากกัมพูชาไปหลายปีเป็นเวลาแปดปีแต่หลังจากที่รัฐมนตรีคนใหม่ก็คือฮุนมาเน็ตเข้ามาครองตำแหน่งก็มียามฟื้นฟูความสัมพันธ์กับอเมริกานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการมีการซ้อมรบร่วมกันกันระหว่างอังกอร์ เซตินอลนะฮะคือเป็นการซ้อมรบกับอเมริกาเนี่ยทำให้มีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้ฐานทัพเรือเรียมนะซึ่งทางจีนได้ปรับปรุงฐานทัพเรือโดยการทำท่าเรือน้ำลึกขนาดสามร้อยเมตรทำอู่แห้งประมาณ ห้าพัน ตันแล้วก็ทำทำลาดน้ำอีกพันตัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นการท้าทายอำนาจของสหรัฐในอดีตนะครับซึ่งจากการรายงาน ที่คัมบูเดีย นิวส์นั้นได้บอกว่าในเดือนพฤษภาคมเตียเซฮารัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาได้กล่าวว่าฐานทัพเรือเรียมบางส่วนจะยังคงห้ามไม่ให้กองทัพต่างชาติเข้ามาใช้ เนี่ยนะครับคือสิ่งที่เขาประกาศ อาคารบางส่วนที่เป็นศูนย์บัญชาการทางกัมพูชามีพื้นที่หวงห้ามและพื้นที่เปิดโล่ง กัมพูชาทำในสิ่งที่ควรจะทำนะฮะกัมพูชาแสดงความโปร่งใส ประเด็นเรื่องอิทธิพลของจีนต่อฐานเรือเรียม แล้วก็ยังยอมให้เรือรบญี่ปุ่นเข้ามาเทียบท่าเนี่ยคือสิ่งที่ ทำให้ท่าเรือเรียมเป็นท่าเรือนานาชาตินะฮะตอนหน้านี้พบเรือจีนจอดเรือโคเวตเรือรบขนาดเล็กไว้ที่ฐานทัพเรือเรียมตั้งแต่เดือนธันวาปีสองพันยี่สิบสามนะครับแล้วก็ยังมีการประกาศจะมีการแผนส่งมอบเรือโคเวตไทป์ศูนย์ห้าหกจำนวนสองลำให้กัมพูชาคิดว่าแผนนี้ยกเลิกไปแล้วเพราะกัมพูชาทำตัวไม่ดีนะครับ เขาก็เลยไม่ไม่ส่งเสริมนะฮะเรามองการเยือนรัฐมนตรี กลาโหมสหรัฐที่ฐานทัพเรือเรียมเป็นสัญญาณที่ดีในการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งสองนะครับ แต่เราก็คิดว่าสหรัฐยังคงสงสัยเกี่ยวกับฐานทัพเรือเรียมและบทบาทของจีนในฐานทัพเรือมันเป็นมุมมองที่ยัง ต้อง สร้างความสมดุลระหว่างจีนสหรัฐในกัมพูชาล่าสุดเนี่ยจีนก็ได้เรียกเชิญ รัฐมนตรีต่างประเทศมาริดกับรัฐมนตรีต่างประเทศปรักสุคนของกัมพูชามาพูดคุยกันเรื่องนโยบายนะฮะที่เมืองอันหนิงมณฑลหยุนหนานนะครับในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา โดยมอบเป้าหมายแล้วก็ความคิดว่าประเทศทั้งสองควรจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน แล้วก็มีการแก้ไขเรื่องเงื่อนไขต่างๆ ที่ตกลงกันในเรื่องของการหยุดยิงนะโดยเฉพาะเรื่องการวางทุ่นระเบิดนะฮะที่ผิดสัญญาที่เรียกว่าออตโตวาอนุสัญญาออตโตวานี่คือห้ามใช้กับระเบิด สังหารบุคคลนะในการทำสงคราม เราจะเห็นว่าหวังอี้รัฐมนตรีการต่างประเทศของจีนนะฮะได้กล่าวว่าในความสัมพันธ์ ห้าสิบ ปีเนี่ยไทยก็จะผลักดันให้มีการเข้าร่วมมือลงทุน ของจีนในไทยให้มากขึ้น การมุ่งส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างล้านช้างแม่โขงนะฮะตอนนี้เรามามองสิ่งที่เกิดขึ้นในเขมรเนี่ยมันเป็นเรื่องของเขมรใกล้กียุคหรือไม่นะฮะเรามามองห้าด้าน ห้าด้านนี้คือนี่ความนิยมเสื่อมถอยของกระแสนิยมสมรังสีเคยพ่ายแพ้การเลือกตั้ง กลับมาได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วนะฮะเหมือนกับว่าขยายความนิยมอย่างกว้างขวางด้วยเหตุผลก็คือคนเริ่มเกลียดฮุนเซนมากขึ้น อันที่สองคือความขัดแย้งทางทหารตระกูลเตียที่คุมทหารโดยเตียซาฮานะฮะ เป็นลูกชายของเตียบันนะฮะก็มา ทำหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมก็มีการขัดแย้งกันโดยเฉพาะการปลดรองแม่ทัพสองคนจนถึงขนาดต้องลี้ภัยไปอยู่จีนนะฮะหรือมีข่าวกระแสเรื่องรัฐประหารนะฮะหรือแม้กระทั่งอันที่สามก็คือความเดือดร้อนของประชาชนชาวเขมรนี่มีความกดดันทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็มีปัญหาเรื่องรายได้ไม่พอใช้จ่ายไม่พอจะกินนะฮะกำลังลุกฮือทั่วประเทศเพื่อล้มรัฐบาลตระกูลฮุนหรือเปล่านะฮะ อันที่สี่คือการปิดด่านชายแดนของไทยเขมรมีส่วนอย่างยิ่งที่ทำให้ปัญหามันรุมเร้าร้ายแรงขึ้นไปนะฮะการตึงกำลังอย่างเหนียวแน่นนะฮะทำให้ปัญหาของเขมรยิ่งรุมเร้าเข้าไปใหญ่ อันที่ห้าคือการกดดันระหว่างประเทศเช่นจีนเวียดนามก็มีความกดดัน ให้ฮุนเซนนะฮะทำตัวให้ดีนะฮะอย่าเป็นนกสองหัวหรืออย่าสร้างความขัดแย้งระหว่างประเทศจนฮุนเซนเกิดประสาทหลอนขึ้นมานะฮะต้องกลัวตกอำนาจก็ต้องมีการสั่งฐานมาอารักขาถึงสองกองพันในรอบบ้านคือ ในระบบที่เรียกว่าองครักษ์พิทักษ์ฮุนเซน บี เอช คิว นะครับซึ่งเป็นกองทหารที่เขาเป็นคนดูแลและจ่ายค่าใช้จ่ายนะฮะด้วยตัวเองก็มีกองทหารล้อมบ้านไว้ฮุนเซนมีจิตใจโหดร้ายนะครับใช้ประชาชนเป็นกำบังนะฮะ แล้วยังมีหน้ามาก่อกวนฐานไทยตลอดแนวแล้วก็ยังระดมเสริมกำลังอย่างทุกคนทุกแห่งไม่ขาดระยะสิ่งที่ เขมรเสริมกำลังที่เกาะกงและประกาศกฎอัยการศึก การศึกเพิ่มขึ้นอีกตั้งแปดอำเภอของอำเภอที่อยู่ชายแดนเขมรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้ เรากับเขมรมีความขัดแย้งรุนแรงขึ้นไปนะฮะ เราก็ยังมองว่ากองทัพบกไทยเราควรจะเตรียมพร้อมรับสถานการณ์การรบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับเราจะมามองอีกสิ่งหนึ่งครับที่สิ่งที่เรียกว่าการสื่อสารเราอยากจะบอกว่าการสื่อสารระหว่างกองทัพไทย รัฐบาลไทยกับประชาชนไทยเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ได้ผลนะครับลองดูสิครับว่าปัญหามันคืออะไร การนำเสนอข่าวฝั่งไทยกับฝั่งเขมรมีความแตกต่างอย่างไร ส่วนมากเขมรจะใช้ fake news ซะเยอะนะครับ แต่เขาใช้ fake news อย่างมีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์นะครับ เขาทำให้คนไทยรู้สึกว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยรู้รู้ว่าเป็นข่าวลวงนะครับ แต่ก็มีคนไปฟังนะมีคนไป เช็คข่าวนะฮะ แล้วก็มีคนไปนำเสนอข่าว ของเขมรต่อนะฮะ แล้วก็ทางเขมรเองก็ลงข่าวอย่างทียิบนะฮะ มีไลฟ์สด มีการสื่อข่าวตลอดเวลานะฮะ การนำเสนอข่าวที่เรียกว่าเป็น fake news เนี่ยปั่นข่าวให้คนไทยเนี่ย รู้สึกกลัวนะครับ แล้วก็ยังมีการทำข่าวที่ค่อนข้างจะหวือหวา เราอยากจะบอกว่ากระทรวงต่างประเทศ กองทัพไทย รัฐบาลไทย มีจุดอ่อนอย่างยิ่งในการสื่อสารกับประชาชนชาวไทยและสื่อต่างประเทศนะครับ หรือประชาชนชาวต่างประเทศ ที่จะรับรู้ข่าวสารข้อเท็จจริงนะฮะ คือเราต้องรู้ว่ามันมีข้อเท็จกับข้อจริง อะไรที่เป็นเท็จเราก็ต้องบอกเขาว่ามันเป็นเท็จ โดยเฉพาะ fake news จากประเทศกัมพูชา อะไรที่เป็นจริงเราพยายามจะสื่อสารออกไปว่านี่คือความจริงนะฮะ เพจข่าวเนี่ยจะคอยปั่นข่าวเขมรอยู่ตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น เราพาคณะทูตสามสิบสามประเทศไปลงพื้นที่เนี่ย ก็จะมีการปั่นข่าวมาว่ามีปัญหานู่นนี่นั่น มีแถลงด่า fake news กับกัมพูชา มีการออกข่าวใหญ่โตเรื่องความขัดแย้งของไทยกับเขมรที่เป็นในทางลบนะฮะ เราก็มองสิ่งที่เกิดขึ้นในเขมรว่าเป็นสงครามข่าวสารในสงครามไฮบริดนะที่มีการใช้ทุกวิถีทางในการที่จะเอาชนะในเรื่องข้อมูลข่าวสาร ซึ่งทางประเทศไทยในฐานะที่ผมอยู่ในวงการนี้ ผมรู้สึกว่าเรายังด้อย เพราะเราไม่ได้นำเสนอสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องนำเสนอครับ เรายังพูดน้อยเกินไป พูดไม่ครบ พูดไม่หมด พูดช้า พูดไม่ดีนะฮะ มีหลายหลายอย่างที่ผมรู้สึกว่ารัฐบาลไทยโดยคนที่มีหน้าที่เกี่ยวกับประชาสัมพันธ์สื่อสารกับประชาชนไทยเนี่ยทำงานน้อยเกินไปนะฮะ ทำงานไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร ควรจะมีโฆษกออกมาแถลงรายวันด้วยซ้ำไป สรุปข่าวรายวันให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นทำยังไงหรืออะไรโฆษกที่เป็นหน้าที่สื่อสารกับประชาชนจะต้องออกมาแถลงข่าวทุกวันในช่วงที่มีสงคราม แต่เงียบ เงียบ เงียบเกินไป โดยเฉพาะฝั่งรัฐบาล ฝั่งกองทัพยังมีการส่งเสียงออกมาประจำวันนะฮะ แต่ว่าทางรัฐบาลนี่ทำหน้าที่ได้ตกกระป๋องไว้อย่างยิ่ง ผมอยากจะบอกว่าไม่ประทับใจมากเลยในการทำงานของรัฐบาลไทยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะกองทัพยังพอผ่านนะครับ อย่างน้อยก็มีการสื่อสารออกมาในทุกมิตินะฮะ แต่ว่า ถามว่าสู้เขมรได้ไหม ผมก็ไม่ได้ฟังข่าวเขมรนะครับ แต่ได้ฟังเขาวิจารณ์มาว่าฝั่งเขมรนี่ทำ fake news เยอะมาก แต่ fake news เขาได้ผลไง มันทำสร้างความปั่นป่วนให้ ทุกๆคนที่ฟังไงว่าจริงหรือเท็จไงฉะนั้นการตอบโต้ fake news เนี่ยเป็นหน้าที่สำคัญของรัฐบาลไทยที่จะต้องทำให้เร็วและแรง นี่แหละครับสิ่งที่หายไป คือถ้าคุณเจอ fake news ปุ๊บคุณมีหน้าที่จะต้องแก้ไขให้มันถูกต้อง ไม่ใช่อยู่เฉยๆ ยอมรับมันหรือว่าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผิดผิดธรรมเนียมผิดวัตถุประสงค์ในการประชาสัมพันธ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ คุณนำเสนอสิ่งที่ถูก แล้วก็ต้องแก้ไขสิ่งที่ผิดนะฮะแล้วก็ต้องต่อต้าน fake news โดยเร็วโดยพลันเนี่ยมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะคราวนี้เรามาดูหมาก หมากดำที่สหรัฐวางไว้เนี่ยก็คือ หมากสิงคโปร์หมากฟิลิปปินส์แต่หมากที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่ของ อาเซียนเนี่ยห้าประเทศเนี่ยมันไม่ดำไม่ขาวไง จะถามว่ากัมพูชาเป็นหมากอะไร ผมก็จะตอบว่าเป็นหมากขาวจีน เวียดนามเป็นหมากอะไร เวียดนามก็เป็นหมากขาวจีนนะฮะพม่าเป็นหมากอะไร พม่าเป็นหมากขาวจีน ลาวเป็นหมากอะไร ลาวก็เป็นหมากขาวจีน แต่ไทยเนี่ยเป็นหมากดำกึ่งขาว มาเลเซียเนี่ยหมากดำกึ่งขาว อันนี้คือกัมพูชาเนี่ย เป็นตัวที่พลิกแล้วครับ จากหมากหมากขาวกลายเป็นหมากดำกึ่งขาว แล้วตอนนี้จะกลายพันธุ์มาเป็นหมากดำ คือสหรัฐอเมริกา ผมอยากจะบอกว่า ประเทศไทยเราก็อาจจะมีโอกาสที่เป็นกลายเป็นหมากขาวเลยหรือเปล่า ผมว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นแบบนั้น และไม่ไม่จะไม่เป็นแบบนั้นในอนาคต ฉะนั้นเราจะเห็นประเทศไทยเป็นขาวกับดำไปอีกนานแสนนาน แต่กัมพูชาไม่ใช่ กัมพูชาพร้อมจะพลิกตัวเองจากขาวเป็นดำและดำเป็นขาวได้ทันทีทันใด มันจะผิดกับประเทศไทยตรงนี้แหละครับ เราก็เลยจะมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราลองมาวิเคราะห์ทีละประเทศไหมครับว่าประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมันมี อะไรที่น่าสนใจ เรามาดูพม่าก่อนไหม พม่าเนี่ยเป็นสิ่งอะไรที่พยายามจะพลิกจากขาวเป็นดำแต่มันยากมากและมันแทบเป็นไปไม่ได้ แต่โดนัลด์ทรัมป์สหรัฐอเมริกาก็พยายามทำโดยสหรัฐอเมริกาเริ่มจากการปรับลดบทบาทการคว่ำบาตร พม่าไป มาตรการคว่ำบาตรพม่าไม่ได้ผลเลยทรัมป์มองว่ามาตรการคว่ำบาตรที่ผ่านมาหลายสิบปีล้มเหลวโดยสิ้นเชิงการโค่นล้มผู้นำเผด็จการ ไม่ว่าพม่าลาวอิหร่านรัสเซียไม่มีเคยสร้างความถูกต้องให้ประเทศนั้น แต่สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนผลักดันให้ประชาชน ไปพึ่งพาจีนมากขึ้น มันกลับเป็นสิ่งที่ทำร้ายประเทศสหรัฐ เพราะว่าประเทศเหล่านั้นก็เลยต้องไปพึ่งพาจีนมากขึ้น หนีห่างสหรัฐมากขึ้น ฉะนั้นการที่จะยกเลิกการคว่ำบาตรกลับเป็นสิ่งที่น่าจะกระทำได้นะฮะผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การยกเลิกการคว่ำบาตรเปิดให้สหรัฐเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในเมียนมาได้หรือเปล่า การทำเหมืองแร่หายากแทนที่จะปล่อยให้จีนได้รับประโยชน์ทางฝ่ายเดียวสหรัฐเข้าไปทำเหมืองแร่หายากได้ไหม นโยบายเดิมของสหรัฐก็คือว่าไม่คบค้ากับคนที่ทำการรัฐประหารละเมิดสิทธิมนุษยชน คว่ำบาตรผู้นำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เป็นเผด็จการ มินอองไลน์เป็นต้นนะฮะเป้าหมายของการควบคุมพม่าเนี่ยมันทำมาหลายสิบปีแล้วแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมกระทรวงการคลังได้ถอดถอนบริษัทและบุคคลหลายคนที่เชื่อมโยงกับกองทัพเมียนมายกเลิกบัญชีคว่ำบาตรหลังจากที่นายพลมิงออนไลน์ได้ส่งจดหมายถึงทรัมป์เพื่อชื่นชมและขอให้ผ่อนคลายมาตรการคว่ำบาตรผู้เชี่ยวชาญทางด้านสิทธิมนุษยชนบอกว่าการ ทำแบบนี้คือการถอยหลังครั้งยิ่งใหญ่ตอนนี้รัฐบาลสหรัฐเริ่มเข้าไปเจรจาและคบหากับรัฐบาลพม่ามินออนไลน์เป็นสัญญาณบอกชัดเจนว่าสหรัฐกำลังจะปรับเปลี่ยนนโยบายนะครับอีกประเทศหนึ่งที่น่าสนใจก็คือลาวลาวคือสิ่งที่ปูตินเนี่ยล่าสุดนี่เจอกับนายกรัฐมนตรีลาวที่รัสเซียนะครับที่มอสโกเพราะลาวจะกลายเป็นหมากสำคัญในเกมมหาอำนาจจุดเชื่อมโยงทางบกที่สำคัญของภูมิภาคลาวเป็นจุดยุทธศาสตร์ฝังเข็มก็คือ หนึ่ง ความมั่นคงและการทหาร สอง การลงทุนเชิงยุทธศาสตร์เรื่องเหมืองแร่พลังงานนิวเคลียร์ สาม เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ก็คือการให้ทุนการศึกษากับ นักศึกษาลาวไปเรียนในมอสโกอย่าลืมนะว่าในอดีตเนี่ยลาวได้รับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาผ่านยูเซดเป็นผู้อุปถัมภ์อันดับหนึ่งได้ได้ปีหนึ่งหลายสิบล้านดอลลาร์มีการทุ่มเงินมหาศาลถึงห้าร้อยล้านดอลลาร์เพื่อเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ตัวเองเป็นคนทิ้ง สหรัฐเป็นคนทิ้งระเบิดเข้ามาในลาวก็ต้องไปกู้ระเบิดโดยใช้เงินทั้งห้าร้อยล้านแต่การขึ้นภาษีศุลกากร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสหรัฐ ที่ลาวเนี่ยมันกลายเป็นการ ทำให้ลาวตกต่ำลงไปในฐานะผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ของลาวกลับทำตรงข้ามคือทำร้ายลาวโดยการทำเข้าประตูตัวเองก็คือความผิดพลาดเชิงนโยบายครั้งใหญ่ ผู้ประโยชน์ผู้ได้รับประโยชน์คือรัสเซีย จีนสหรัฐอเมริกาเสียผลประโยชน์เป็นอย่างยิ่งเพราะว่าการที่ลาวมีหนี้สินมหาศาล กับจีนการควบคุมลาวโดยผ่านโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าเป็นระบบ ไฟฟ้าระบบเขื่อนระบบการคมนาคมต้นเส้นทางรถไฟ ลาวจีนนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันผลักดันให้ทรัมป์เนี่ยวางนโยบายผิดพลาดในการที่จะไปต่อต้านลาว sanction ลาวในการขึ้นภาษีถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรามามองอีกเรื่องหนึ่งก็คือเวียดนามนะครับ เวียดนามเป็นประเทศที่ใครอยากจะมองว่ามันเป็นขาวกับดำก็ได้แต่ว่า เวียดนามเนี่ยมีมิตรแท้คนหนึ่งที่รัสเซียรัสเซียส่งอาวุธขายอาวุธให้กับเวียดนามมาหลายสิบปีอาวุธที่เวียดนามใช้ โดยพื้นฐานทั้งหมดก็คือของรัสเซียล่าสุดนี่ว่ารัสเซียก็เริ่มทำค้าขายกับเวียดนามโดยการซื้อสินค้าเวียดนามเข้าไปใช้แล้วก็ส่งสินค้าพลังงานเพื่อชดเชยยอดขายที่ลดลงโดยจากมาตรการคว่ำบาตรโดยส่งสินค้าพลังงานไปให้เวียดนามเริ่มแรกด้วยการทำการส่งออกแนฟทาผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับการกลั่นน้ำมันดิบจริงๆแนฟทานี่เป็นวัตถุดิบหลักในการใช้อุตสาหกรรมปิโตรเคมีสำหรับพลาสติกวัสดุสังเคราะห์สารเคมีที่ใช้ผสมน้ำมันเบนซินแล้วก็ส่งไปทางเรือนะฮะ หกหมื่น ตันโดยลงไปที่ท่าเรือเวียดนามโดยใช้เรือที่ว่า Northern Knight นะฮะก็ส่งไป หกหมื่น ตันแล้วนะครับอันนี้คือล็อตแรกในการขายสินค้าพลังงานเราจะเห็นว่าเวียดนามตอนนี้ถ้าเทียบกับไทยแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเหนือกว่าหลายชั้น เราก็เลยวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าใน ปี สองพัน เนี่ยเวียดนามมี จี ดี พี แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยนะครับตอนนี้ จะแซงท่าไทยอยู่แล้วครับก็คืออีกไม่กี่ปีครับเศรษฐกิจเวียดนามนี่จะแซงหน้าไทยหลังจากที่ปี สองพัน อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบห้า มาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจาก ยี่สิบ เป็น เก้าสิบ ภายใน ยี่สิบห้า ปีเศรษฐกิจเวียดนาม ได้รับการลงทุน เอฟ ดี ไอ จากต่างประเทศปีละ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์มากกว่าไทย สอง เท่านะฮะได้รับการลงทุนทางเทคโนโลยีอย่างมหาศาลจากสหรัฐเกาหลีญี่ปุ่นแม้กระทั่งนามิเดียที่เป็นอันดับหนึ่งของโลกในการผลิตชิป เอ ไอ นี่ก็มาลงทุนในเวียดนามไม่มาไทยครับ แล้วมูลค่าการส่งออกของเวียดนามเนี่ยทะลุ สี่แสน ล้านดอลลาร์ ชนะไทยไปแล้วครับที่ สามแสน ล้านดอลลาร์เวียดนามมีประชากรหนึ่งร้อยล้านคนที่มีอายุเฉลี่ยสามสิบปีเทียบกับไทยที่มีแค่หกสิบหกล้านคนที่มีอายุเฉลี่ยสี่สิบสองปีเจริญพันธุ์น้อยมาก นะ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่เวียดนาม หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเห็นไหมครับว่าสิ่งที่เรามองเห็นก็คือเวียดนามชนะไทยแน่ๆดูจากประชากรก็ชนะแล้วนะครับเวียดนามส่งคนไปเรียนที่อเมริกา สองหมื่นห้าพัน คนขณะที่ไทยแค่ ห้าพัน ต่างกันตั้ง ห้า เท่านี่คือความ ก้าวหน้าของเวียดนามในเรื่องการศึกษานะฮะเวียดนามมีหลายอย่างที่เหนือกว่าไทยมองยังไงเราก็ไม่มีทางสู้เวียดนามนะครับตอนนี้เราก็มีแต่ภาวนาให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยอย่างน้อยก็อยู่กลางๆแต่ตอนนี้เราไม่ใช่เราอยู่สุดท้ายที่โบยของอาเซียนนะที่สูงสุดที่หนึ่งก็คือเวียดนามประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะที่เหลือก็ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆจนถึงไทยอันดับรองโบยก็คือ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พม่าที่โบยครับพม่าถ้าไม่มีสงครามนี่ชนะเราแล้วครับขนาดไม่มีสงครามเรายังชนะพม่านิดเดียวเองอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากเลยสำหรับประเทศไทยที่ Aging Society เศรษฐกิจตกต่ำกำลังซื้อต่างประเทศไม่มีกำลังอยู่ในสภาวะขาลง เราไม่มีอะไรที่ มีอนาคตเลยแต่สิ่งที่ผมยังมั่นใจในประเทศไทยอยู่ว่า เรามีหลายสิ่งที่ประเทศอื่นไม่มีเหมือนกันนะครับเราขาดอะไรเราต้องควรต้องส่งเสริมอันนั้นหนึ่งเราขาดประชากร หนุ่มสาวเราก็ควรนำเข้าประชากรหนุ่มสาวก็ได้ครับเราไม่จำเป็นจะต้องผลิตประชากรด้วยตัวเองเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าคนสมัยใหม่นี้มีลูกยากมากแล้วจะกลับให้เขามีลูกเยอะๆก็เป็นไปไม่ได้นะครับแต่ในเมื่อประเทศข้างเคียงเรามีประชากรเยอะเราก็นำเข้าประชากรเข้ามาได้ครับเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปรักษาเผ่าพันธุ์ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องหรอกครับเพราะประเทศไทยก็เป็นแหล่งอพยพของผู้คนมาในรอบพันปีตลอดบริเวณประเทศไทยตอนนี้หรือสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีหลากหลายเผ่าพันธุ์มากนะครับทุกคนก็อพยพมาทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่ก็อพยพมาเมื่อไหร่ต่อให้อนาคตจะมีคนอพยพมาเพิ่มเติมเติมประชากรเข้าไปก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายครับขอให้เขาใช้ภาษาไทย เรียนหนังสือไทยใช้เงินไทยแล้วก็เป็นคนไทย ก็จบแล้วครับไม่ต้องไปห่วงเขาว่าเขาจะเป็นเชื้อสายอะไรนะฮะถ้าคุณห่วงเรื่องนั้นคุณก็ต้องรักษาเผ่าพันธุ์คุณให้บริสุทธิ์แล้วคุณก็จะมีการสูญพันธุ์แน่ๆในอนาคตถ้าคุณไม่ขยายประชากรโดยการรับ เผ่าพันธุ์อื่นๆเข้ามาร่วมเป็นประชากรของประเทศไทยคุณดูสหรัฐอเมริกาสิครับ เขาไม่มีคำว่าเชื้อชาตินะครับเขามีคำว่าสัญชาติสหรัฐอเมริกาพูดภาษาอะไรก็แล้วแต่แต่คุณต้องพูดภาษาไทยได้เป็นภาษาแม่นะฮะคือไม่ได้บอกว่าคุณห้ามพูดภาษาอื่นนะฮะคุณพูดภาษาได้ทุกภาษาแหละครับแต่ว่าภาษาหลักที่คุณต้องพูดได้แม่นๆก็คือภาษาไทยคุณถึงเป็นประชากรไทยได้แต่คุณพูดภาษาไทยไม่ได้แล้วคุณเป็นประชากรไทยได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ครับสุดท้ายครับ เราอยากจะบอกว่าพม่านี่คือหัวใจสำคัญมากที่สุดรองจากเวียดนามนะครับคือไทยตอนนี้ตกกระป๋องไปแล้ว ผมมองว่าตอนนี้ถ้าเราสามารถที่จะให้พม่าฟื้นกลับมาได้เนี่ยมันจะช่วยฟื้นเศรษฐกิจไทยอย่างมหาศาลเพราะการค้าไทยพม่านี่มันช่วยฉุดเศรษฐกิจไทยเยอะๆเลยแต่พม่าจมปลักในอยู่สงครามกลางเมืองมาหลายปีแล้วแล้วก็มีอนาคตที่ไม่มีแสงสว่างมีแต่ความมืดมิดเนี่ย ประเทศไทยเราก็จะมืดมัวไปด้วยนะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าทำยังไงให้ประเทศพม่ามันเจริญก้าวหน้าขึ้นมาเนี่ยผมอยากจะดูเมืองเมืองหนึ่งที่เรียกว่าน่าสนใจอยู่คือเมืองลาภายใต้การนำของเจ้าเถิงรินนะฮะประธานคนใหม่ก็คือเมืองลานี่เป็นเมืองของพวกว้านะครับแต่ว่ามันเป็นเมืองที่ปกครองตนเองที่อยู่ข้างรัฐวานะครับแต่ว่าสิ่งที่มันมีความเอกลักษณ์ก็คือมันเป็นเมืองคนธุรกิจสีเทาผมเคยไปเยี่ยมเยียนมาไปนอนอยู่สองคืนทำให้ผมเห็นเมืองลาด้วยตาผมเองแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีสภาพแตกต่างกับเมืองพม่าทั่วไปก็คือมีคนจีนอยู่เยอะนะฮะและเป็นเมืองคาสิโนของคนจีนจีนเทาแก๊งจีนเทา มันมีสภาพไม่ต่างกับเมืองจีนเลยอะเมืองลาปัจจุบันใช้เงินหยวนเป็นหลักมีป้ายโฆษณาป้ายธุรกิจเป็นภาษาจีนล้วน นะหาไม่เจอภาษาลื้อภาษาไตภาษาขินจริงๆผมบอกอย่างว่าเมืองลานี่ก็ไม่เชิงจะเป็นเมืองว้าเนาะ มันเป็นเมืองไทยลื้อมากกว่ามั้งมันผสมผสานหลายเชื้อชาติอ่ะมันไม่ได้ว้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าผมอยากจะบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของเมืองนี่ก็คือเจ้าจาลินนะก็คือเป็นคนไทยลื้อนั่นแหละเสียชีวิตเมื่ออายุเจ็ดสิบหกปีก็เลยมีเจ้าเมืองคนใหม่ขึ้นมาที่ว่าเจ้าทินลินหรือชื่อภาษาพม่าคืออูทิงลินเป็นลูกชายของเจ้าจารินเนี่ยแหละก็รับตำแหน่งเจ้าเมืองคนใหม่คือเขายังสืบสายจากการใช้คำว่าเจ้าเมืองจากเมืองไทยลื้อนั่นแหละแต่ว่าเมืองไทยลื้อเมืองนี้เนี่ยผมมองว่ามันอยู่ใกล้กับรัฐ ว้ามากจนโดนรัฐว้าอาจจะกลืนเข้าไปเมื่อไหร่ก็ได้นะคือกำลังทหารเขาก็มีแต่ว่ามันก็อ่อนด้อยอ่ะผมอยากบอกว่ามันอาจจะโดนกลืนไปโดยพวกว้าเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าเจ้าเมืองก็ยังเป็นไทยลื้ออยู่เนาะเราก็เลยมองว่าเมืองนี้เจริญเติบโตมาจากการได้รับการสนับสนุนจากพวกคาสิโนออนไลน์คาสิโนแก๊งสแกมเมอร์ จีนเทาเป็นอีกเมืองเมืองหนึ่งที่ทุกคนลืมดูมันไป ล่าสุดนี่รู้สึกยังมีการจับกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ที่ฝั่งลาวที่คิงโรมันเนาะซึ่งเราก็รู้อยู่เนาะว่าคิงโรมันก็เป็นฝั่งลาวฝั่งหนึ่งที่มีแก๊งสแกมเมอร์จีนส่งทหารเข้าไปเลยนะฮะส่งตำรวจเข้าไปเลยนะฮะร่วมกับทหารลาวทหารเวียดนามตำรวจลาวตำรวจเวียดนามเข้าไปจับกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ใหญ่ในคิงโรมัน ปราบปรามอย่างสุดขีดนะคือจริงๆแล้วผมคิดว่า เจ้าจีนไม่ได้หยุดทำพวกนี้หรอกแต่ความยากมันอยู่ที่ว่าไอ้เจ้าถิ่นจะยอมหรือเปล่าคือเขาไม่สามารถจะเข้าไปรบกับเจ้าถิ่นได้หรอกครับถ้าเจ้าถิ่นไม่ยอมฉะนั้นการเจรจาก็เจ้าถิ่นเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกับที่แก๊งสแกมเมอร์ที่เขมรเนี่ยที่เกิดปัญหามากมายก็คือเจ้าถิ่นมันไม่ยอมให้ไปจัดการไทยเองก็น่ะไม่ช่วยเหลือนะฮะในการสกัดกั้นเขาก็พูดกันหลายหนแล้วครับคือจีนไม่ได้กินเทวดานะครับเขาก็ทำไม่ได้หรอกครับถ้าเจ้าถิ่นไม่ยอมอ่ะไม่งั้นก็รบกันสิครับแล้วเขาไม่อยากมีการรบขัดแย้งกันนะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาก็ต้องอาศัยเจ้าถิ่นในการแก้ไขปัญหาตัวนี้ผมคิดว่าถ้าไทยมีรัฐบาลที่เข้มแข็งนะรัฐบาลใหม่ที่ดีนะแล้วก็ร่วมมือกับจีนนะและจัดการแก๊งสแกมเมอร์ที่อยู่ชายแดนไทยเนี่ยผมว่าไม่ยากหรอกบอมสักสองสามจุดก็จบแล้วคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ของผู้นำไง ถ้าผู้นำมีวิสัยทัศน์เขาต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้คือสิ่งชั่วร้ายมันเป็นมะเร็งร้ายที่กัดกินทำให้ประเทศเราไม่เจริญถ้าคุณไม่แก้ไขตัวนี้เนี่ยเราอยู่ไม่ได้หรอกครับในอนาคตมันก็จะล่มสลายไปกับไอ้ระบบความชั่วร้ายนี่แหละผมเชื่อว่ามีคนดีมากมายในโลกนี้แล้วก็คนดีมากมายในประเทศไทยและประเทศจีนเนี่ยจะเข้ามาแก้ไข ในสิ่งที่เรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์ของ ดินแดนอาเซียนบกที่ยังก้ำกึ่งหรือยังวุ่นวายสับสนหรือยังมีตัวแปรมากมายคุณลองดูประเทศแต่ละประเทศสิประเทศที่มีอนาคตตอนนี้ที่เห็นอยู่ประเทศเดียวก็คือเวียดนามอ่ะที่เหลือนี่ไร้อนาคต ไร้ความหวังแต่ในวิกฤตมักมีโอกาสนะครับขอให้ทุกคนพยายามต่อไปนะครับอย่าหยุดยั้งความพยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขในปัญหาที่เกิดขึ้นประเทศไทยมีความหวังมากที่สุดในประเทศอาเซียนบก นะฮะแต่เวียดนามกำลังจะแซงเราไปในไม่กี่ปีข้างหน้าแล้วเราอาจจะต้องไปพึ่งเวียดนามในการเจริญเติบโต ถ้าเรายังทำตัวแบบนี้อยู่นะเราก็จะ อาจจะตกไปอยู่ที่บ๊วยในไม่ช้านี้ครับขอบคุณที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร